สวัสดีครับผมเก่ง PC Gamer ขอนำเพื่อนๆทุกท่านมารับชมการจำลองการแข่งขันศึกฟุตบอลโลก 2022 ครับในเกมรอบชิงชนะเลิศนะครับระหว่างอาร์เจนตินากับฝรั่งเศสครับคู่นี้จะทำการแข่งขันจริงครับในวันอาทิตย์ที่ 18 ธันวาคมนี้เวลา 22 นาฬิกานะครับถ่ายทอดสดผ่านทางช่อง True4U ช่อง 7 HD แล้วก็ True Sport 2 ให้เราแฟนๆชาวไทยได้รับชมกันนะครับเรานำทุกท่านมาที่สนามลูซิลสเตเดียมนะครับเกม Final FIFA World Cup 2022 ครับ อันนี้เก่งครับจาก Channel YouTube เก่ง PC Gamer รับที่ในการฝึกภาคบรรยายคู่นี้ผ่านเกม FIFA 23 PlayStation 5 จาก Channel YouTube ของเรานะครับ เพื่อนๆชอบที่ไหนก็คอมเมนต์บอกกันไปได้ใต้คลิปนะครับสำหรับสถิติการเจอกันครับระหว่างอาร์เจนตินากับฝรั่งเศสในการแข่งขันฟุตบอลโลกเคยเจอกันมาแล้ว 3 ครั้งนะครับโดยครั้งล่าสุดเป็นเมื่อปี 2018 ครับรอบ 16 ทีมสุดท้ายฝรั่งเศสเอาชนะอาร์เจนตินาไปได้ด้วยสกอร์ 4-3 ครับอันนี้คือเพลงชาติของฝั่งอาร์เจนตินานะครับ ลำดับต่อไปครับเพลงชาติของทีมชาติฝรั่งเศสครับ ครับมาดูรายชื่อของฝั่งอาร์เจนตินากันก่อนนะครับประตูเป็นเอมิเลียโน มาร์ติเนสครับแผงเกมรับมีนาเอลโมลินาคริสเตียนโรเมโรนิโคลัสโอตาเมนดี้มาโกสอากุนยาครับแดนกลางครับมีโรดริโกเดปอครับเอนโซเฟอร์นันเดสอเล็กซิสแม็กอาลิสเตอร์นะครับสามประสานเป็นอังเคลดิมาเรียลีโอเนลเมสซี่และยูเลียนอาวาเลสครับ 4-3-3 ของฝั่งทีมชาติอาร์เจนตินานะครับ ต้องการที่จะแก้มือกับฝรั่งเศสอย่างแน่นอนเลยครับสำหรับอาร์เจนตินาที่พ่ายกับฝรั่งเศสมาในรอบ16ทีมสุดท้ายเมื่อฟุตบอลปี 2018 นะครับ มาดูฝั่งของทีมชาติฝรั่งเศสกันบ้างครับประตูเป็นฮูโกโยริสนะครับแผงเกมรับมีชูกุนเด้ราเฟวารานครับดาโยอุปาเมกาโนเตโอแอนนเดสครับแดนกลางมี ออเรเลียงชอเมนี่อาเดียงระโดนครับ3แนวรุกเป็นอุสมานเดมเบเล่อองตวนกริสมันคริยันเอ็มบัปเป้แล้วก็กองหน้าเป็นโอลิเวียชิรูนะครับ 4-2-3-1 ของฝรั่งเศสครับ เกมกำลังจะเริ่มแล้วกล้องจับมาที่กัปตันทีมของอาร์เจนตินาเป็นลีโอเนลเมสซี่แล้วก็กองหน้าคนสำคัญของฝรั่งเศสอย่างคีลิยันเอ็มบัปเป้แล้วก็โอลิเวียชิรูครับ ฝรั่งเศสจะได้เริ่มเล่นก่อนนะครับ ครับเกมเริ่มดูว่า 90 นาทีจะเป็นอย่างไรสำหรับคู่ชิง FIFA World Cup ปี 2022 นี้แหละครับแล้วฝรั่งเศสเสียบอลให้กับอาร์เจนตินาไปแล้วครับเร่งความเร็วใส่ครับเดอปอล พาด่านของฝรั่งเศสมาได้ให้กับอังเคลดิมาเรียพลิกมาในเขตโทษคืนที่เดอปอลแล้วโอ้โหไม่ผ่านเอโนเนสเอเป้ช่วยเกมรับไว้ก่อนเลยครับ ราบิโอนพาหนีมาจากหน้ากรอบตู้ของฝั่งตัวเองครับให้กับแอนนองเดสจะได้ดวลกับทางด้านโมนาแอนนองเดสขอท้าเลยเปิดเข้ามาน้ำหนักไม่ได้ ใจเคลียร์ทิ้งมาก่อนครับโรเมโล ตั้งเล่นใหม่ครับราบิโอนเสียทายกับอังเคลดิมาเรีย Player to watch ในเกมนี้เป็นลีโอเนล เมสซี่ของฝั่งทีมชาติอาร์เจนตินาเลยครับ โอ้ถ้าเกมนี้ทำได้เมสซี่ก็จะ เหลืออีกใบเดียวสำคัญที่เขาต้องการมากที่สุดเลยครับคริสมันไล่มาแล้วซัดด้วยขวา ติดล็อกก่อนเลยครับโอ้โหแล้วโอตามี่ช่วยแก้ไขมาให้กับไมค์อลิสเตอร์เกมบีบเข้าใส่กันทั้งสองทีมนะครับโอ้เร่งมากครับฝั่งของ ทั้งอาร์เจนตินาแล้วก็ฝรั่งเศสออกมาทางซ้ายที่อากุญา ชูกุเน่บีวารานรอขวางอยู่แล้วเอาตัวรอดผ่านวารานได้เจอกับชูกุเน่ครับไม่ยอมให้ผ่านไป แล้วงัดมากับเดเบเล่ อยู่ต่อข้างในกับอองตวนกริสมันเข้าเหลี่ยมซ้ายบังดีแล้วเลือกตรงกลางไหมเปลี่ยนไปทางขวาบ้างครับแล้วเปิดมา เจออากุญญาของทางของเดเบเล่ไว้ก่อน เอาเลสจะบีบต้องคืนครับเฟเดส มาที่โรโกเดปอล กลางมีเมสซี่ไปทางขวากับดิมาเรียโยกเข่าด้านในครับเฟร์นันเดส ครับมาหนีชอมนี่มาได้เลือกมามีเมสซี่แล้วให้อัลวาเลสโอ้โหมาแต่ให้ของลีโอเนลเมสซี่ครับจบที่ยูเลียนอัลวาเลสว่าไม่ผ่านมือของอูโกโยลิสแล้วครับ โอ้เป็นเตะมุมของอาร์เจนตินาที่เป็นฝ่ายได้ทักทายใส่ฝรั่งเศสก่อนเลยครับ เน้นทุกจังหวะครับลีโอเนลเมสซี่ หัวใจสำคัญของฝั่งอาร์เจนตินาเลยก็ว่าได้นะครับขาดเขาไม่ได้ก็เปิดเตะมุมมาแล้วได้สะบัดมาโอ้โห โอ้ซุปเซฟของอูโกโยริสลูกของคริสเตียนโรเมโรครับ เด็ด โอ้จะเปลี่ยนทางบอลแล้วนะครับโรเมโรมงดีแล้วแต่ว่าโยริสครับก็ยืนตำแหน่งดีเหมือนกันครับช่วยป้องกันช็อตนี้ไม่ให้ฝรั่งเศสเสียประตูเลยครับ มาครับ2จังหวะทักทายต่อเนื่องของอาร์เจนตินาจากลูกยิงของยูเลียนอัลวาเลสแล้วก็ลูกโขกของคริสเตียนโรเมโรแล้วครับ เปลี่ยนฝั่งมาเตะอีกด้านหนึ่งครับเมสซี่เป็นสั้นกับดิมาเรีย ไหลมาแถว2มียูเลียนอัลวาเลส ติดบล็อกของวารานอย่างได้ที่เมสซี่ เจอกับโอปาเมกาโนไลบีมาเดอปอ วนหาเพื่อนใหม่ครับตรงกลางมีดีมาเรียแต่งยกเข้าสายยิงไกลแล้วโอ้โหเข้ามือของโยลิส รับไม่มีกระชอกครับ โอ้ได้กดใส่ฝรั่งเศสอยู่ด้านพอสมควรโอ้โหแล้วให้เสียบอลไปเลยครับเอนโซเฟเดสมาตรงกลางด้วยซ้าย โยริสก็มาพุ่งรับ ได้ดีไม่มีกระชอกออกมานะครับ จากเก็บประตูขึ้นมา คริสมันตั้งชอเมลี่นุนไปข้างหน้าแล้วมุ่งได้กับชิลูเก็บไม่ได้เป็นเดอะบอลครับอาร์เจนตินาเร่งต่อเนื่อง น้องเดสมาดักจังหวะนี้ของเมสซี่ไม่ได้บอลไม่ถึงดีมาเรียเลยครับคริสมัน ออกมาจะให้กับเดเบเล่ติดอาคุญ่า โอตาเมนดี้ หลอกอุสมานเดเบเล่นะครับ เมสซี่เชื่อมตรงกลางใหม่ให้กับอาคุญ่า ครับที่เมสซี่ วนหลอกแล้วไหลมาที่เอโซเฟอร์นันเดสดิดส้นมาให้กับแม็กอลิสเตอร์ <laughs> ได้อัดก็ติดบารานอยู่ เดเบเล่ มาช่วยหลวงบอลจากแดนหลังที่เจออาร์เจนติน่านี่ขึ้นมาบีบกดดันสูงเลยนะครับ แก้ไขได้มีช่องตรงกลางถึงชิลูครับมียกมือขอเอ็มบัปเป้รออยู่ทางซ้ายแต่ได้ดวลกับโมลิน่าเอ็มบัปเป้ ยกมาแต่งนอกกรอบขอโทษมีกิสมันคืนที่ราบิโอน หาช่องยิงไม่ได้ราบิโอนต้องคืนจอเมนี่ ไปต่อที่เดมเบเล่มาเข้าสายที่กิสมันมาที่ชิรูครับโอ้โหยังไม่ได้กันชิรูที่โอ้โหบังก่อนนะครับแม่จังหวะแรกช้าไปครับโอ้แต่ว่ายังได้จบด้วยการยิงด้วยซ้ายของชิรูติดเซฟของมาร์ติเนส กิสมันเป็นจังหวะได้ลุยของฝรั่งเศสบ้าง ผ่านมา33นาทีกว่ายังกินกันไม่ลงเลยนะครับ สูสีมากๆสมกับเป็นคู่ชิงอย่างสมศักดิ์ศรีเลยครับเดมเบเล่เปิดโอ้โหติดแบ็กอลิสเตอร์ ลุยต่อครับฝั่งของฝรั่งเศสย้อนกลับมาดู ช็อตได้ ยิงของชิลูด้วยซ้ายครับโอ้โหมาร์ติเนส ทิศทางของบอลนี่มีโอกาสที่จะเป็นประตูสูงนะแต่ว่าต้องชมการป้องกันชนิดของเอเดโนมาร์ติเนสด้วยแต่มุมของฝรั่งเศสครับกริสมัน เดซันเร็วกับเดเบเล่เปิดมาเล็งไป บอลไม่ถึงวารานแล้วครับแล้วอากุญญ่า เก็บตกจังหวะนี้ได้จากลูกเต็มมุมของฝรั่งเศส แม็กอลิสเตอร์ครับให้กับอาวาเลสลีเนียเมสซี่พลิกหนีวารามได้ครับเมสซี่เจอรังอยู่เมสซี่ยังฝืนไปแล้วเจ้าตัวแต่งเข้าซ้ายโยกขวาแล้วจะยิงโอ้โหล้มลงไปครับเมสซี่ จูบาเมกโนมาขวางเอาแล้ว มาตักมาจาก ลิสมันให้กับชิลูครับชิลูเลี้ยงบอลมาแล้วคริสมันยกมือขอมาโยกหลอกมาแล้วเข้าซ้ายโอ้โห 1-0ครับเป็นฝรั่งเศสขึ้นนำอาร์เจนตินาไปก่อนนาทีที่ 41 จากอองตวนกริสมันแล้วครับ โอ้โหจังหวะที่เมสซี่ไปถึงในกรอบเขตโทษของฝรั่งเศสแล้วหาจังหวะจบสกอร์ไม่ได้แล้วโดนตัดบอลมานี่เลยครับมาถึงอองตวนกริสมันครับวางมาทางขวาให้กับ โอลิเวียชิรูที่ ลำเลียงบอลรออยู่ต้องชมครับโอ้โหจังหวะหล่อของกิสมันครับ คริสเตียนโรเมโลหลงไปคนละทางแล้วพอเข้าสายแบบนี้ก็โอ้โหได้ปั่นเน้นๆครับคริสมัน ยิงได้เฉียบขาดมากๆครับมาร์ติเนส ต้องยอมแล้วครับช็อตนี้ของคริสมัน 1-0 ครับฝรั่งเศสขึ้นนำไปก่อนเป็นช่วงเวลาที่สำคัญสำหรับฝรั่งเศสนาทีที่ 41 ในช่วงท้ายครึ่งแรกที่จะกุมความได้เปรียบก่อนเลยครับ โอ้เจติน่า จะทำอย่างไรครับว่าจะเร่งตีเสมอในช่วงท้ายครึ่งแรกได้หรือไม่ต้องมาดูครับเมสซี่ โอ้ถ้าจบด้วยสกอร์นี้ต้องไปแก้กันใหม่ในครึ่งหลังนี้กลับมาจะได้ดูเกมรุกของฝั่งอาร์เจนตินาเต็มที่เอาเราไหลมาโอกาสของแม็กอลิสเตอร์ครับโอ้โห เกือบจะตีเสมอได้แต่ว่าเซฟสำคัญอีกครั้งหนึ่งของฮูโกโยริสครับจากลีโอเนลเมสซี่มาที่แม็กอลิสเตอร์ครับโอ้โห บินปัด สุดยอดครับช็อตนี้ของฮูโกโยริสแล้วครับ ช่วยฝรั่งเศสไว้ได้อีกครั้งหนึ่งครับก่อนหน้านั้นก็เซฟลูกโหม่งของคริสเตียนโรเมโรไว้นะครับ เข้าสู่ช่วงนาทีสุดท้ายของครึ่งแรกไม่รวมการทดเวลาครับอัลวาเรสให้มาเจน่าลุยใหม่ครับไปกาลิสเตอร์มาถึงดีมาเรียพลิกไม่ได้ครับล้มไปแล้วฝรั่งเศสรอย้อนครับ ระบวนให้กับชิโร่ ไปทางขวาที่เดมเบเล่ตักข้ามมาแล้วกิสมันจะโฉบครับโอตาเมนดี้ ไอเหลี่ยมที่ได้เปรียบบังไว้อยู่เลยนะครับแล้วก็จบ ครึ่งแรกครับ เป็นฝรั่งเศสที่ นำอาร์เจนตินาอยู่1-0ครับในการจำลองแมตช์แข่งขัน ศึก FIFA World Cup 2022 ในรอบชิงชนะเลิศนะครับเดี๋ยวเราจะไปพักกันสักครู่หนึ่งเลยครับเดี๋ยวครับจะกลับมารับชมเกมนี้กันต่อในครึ่งหลังอีก 45 นาทีจะจบลงอย่างไรนะครับพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาครับ เอาละครับผมเรากลับมาชมกันต่อในเกมครึ่งหลังอีก 45 นาทีครับจบครึ่งแรกผ่านไปครับเกมคู่ชิง FIFA World Cup 2022 ครับครึ่งแรกฝรั่งเศสนำอาร์เจนตินาอยู่1-0นะครับ คู่นี้ก็แข่งจริงวันอาทิตย์ที่ 18 ธันวาคมนี้เวลา 4 ทุ่มเพื่อนๆอย่าลืมไปรอติดตามรับชมของจริงกันด้วยนะครับขึ้นเกมของฝั่งอาร์เจนตินา ลุ้นตามตีเสมอได้เร็วหรือไม่ครับออกทางซ้ายที่มาร์กอส อากุญญาเรียกมาถึงเมสซี่น้ำดิดขึ้นโอ้โหไม่มีเพื่อนเติมมาเอาเข้าทางของเฟอร์นันเดสซัดติดราบิโอแล้วครับ เร่งชัดเจนครับในครึ่งหลังของฝั่งอาร์เจนตินา แต่เราที่เอาเลสให้กับดิมาเรียครับโอ้โหนี่ซัดมาก็จะให้เรียดพุ่งๆสักหน่อยแต่ว่าบอลก็ แรงไม่พอเลยครับอินุโกโยริสไม่ได้เปิดมา ขยับขึ้นไปดันกันสูงเลยครับอาร์เจนตินาโอตามินี เอนโซเฟนเดสกลับให้มาที่เมสซี่สายได้ขยับเติมที่แม็กอลิสเตอร์หนีจูกุนเด้มาเรามีช่องให้กับลีโอเนลเมสซี่ครับคืนเถา2ปีเฟอร์นันเดสเข้าทางเดอะปอลแล้วการของอัลวาเลสโอ้โห โอ้ได้ซัดช็อตนี้ มีเปลี่ยนครับส่งทางด้าน โกเมสส่งมาแทนอลิซิสแม็กอลิสเตอร์นะครับ ครับฝั่งของอาร์เจนตินาปรับทัพในแดนกลางก่อนเลยนะครับ บารันที่เดมเบเล่ฝรั่งเศส ยังไม่ต้องเร่งตัวเองมากแต่ว่าประมาทไม่ได้นะครับเกมของอาร์เจนตินาเพิ่มความเร็วในการเล่นเพิ่มเอาเตลไอรอนเดสมาที่ชิลู แต่งบอลหลุดเท้าไปครับแล้วเสียกับอาร์เจนตินาดิมาเรีย พาไปก่อนครับแล้วมีเหลี่ยมนี้มีช่องให้กับลีโอเนล เมสซี่เลือกอย่างไรโอ้โหปาเมกาโน่ครับตามติดตลอดไม่ยอมให้ผ่านไปง่ายๆนะครับแล้วย้อนขึ้นของฝรั่งเศสบ้างชอเมนี่ ต่อที่ชิโร่สายเอ็มบัปเป้ เจอโมลิน่าดักไปได้แล้วโรดริโกเดปอครับ ที่โมลิน่าแหวกมาเองครับผ่านมา2นานแล้วโอ้โหหนีมาอีกหนึ่งครับฝั่งของโมลิน่าไม่มีใครเข้าแล้วไปเปิดช่องนี้ใส่เข้าขวาแล้วปั่นโค้งๆโอ้โห โอ้ดูลูกนี้ของทางด้านเนียโมลิน่ามาติสเมอร์กับอาร์เจนตินาได้เป็น1-1ครับสุดยอดเลยครับประตูนี้กลับมาได้ครับอาร์เจนตินา โอ้ดูจังหวะตะลุยมาครับของบีเอฟฝั่งขวาคนนี้ครับ โอ้ลากมาแล้วเข้าขวานี่ปั่นระยะไกลครับวารานเข้าไปช้าแล้วกลายเป็นโยริสจังหวะที่เห็นบอลในเจ้าตัวครับ กระโดดป้องกันไว้ไม่ทันแล้วแหละครับ 1-1ครับกลับมาได้โอ้โหเกมคู่นี้สุดมันเหลือเกินครับแม้จะเป็นแค่แบบจำลองผ่านFIFA 23 ให้ระบบ AI สู้กันเองก็ตามครับโอ้สมกับเป็นคู่ชิงอย่างแท้จริงครับ ลิสโมได้ครับ 1-1 ฝั่งของอาร์เจนตินากลับมาดูเกมกันต่อครับขึ้นไปทางฝั่งซ้ายของฝรั่งเศสไอนัมเดส ยกมาเข้าขามีเพื่อนแบบทำทางแต่ว่ายังให้ไม่ได้ครับคืนชอเมนี่โยกหนีเดี๋ยวปอมาได้ผ่าน2ด่านชอเมนี่แล้วซัดด้วยซ้ายติดบล็อกแล้วครับ เฟอร์นันเดสมา สายดาวได้เอาเลสลอฟติมาเรียเราพามาได้มีลีโอเนล เมสซี่ขอดวลกับอุปาเมกาโนลีโอเนล เมสซี่คืนอาวาเลสแล้วจะจ่ายก็ตัดสินใจดีดส้นมาถึงโรดริโกบอกมีช่องถึงอังเคลดีมาเรียด้วยขวาครับโอ้โห เอาครับมาแซงฝรั่งเศสได้เป็น2-1ฝั่งของอาร์เจนตินาจากอังเคลดิมาเรียเลยครับ ดูครับมา โอ้ฝรั่งเศส พอโดนตีเสมอนี่รูปเกมดูจะเด้งๆเกินไปแล้วก็มาพลาดท่าเสียประตูที่2ให้ฝั่งของอาร์เจนตินานะครับการเข้าประกบที่ ไม่ได้ตามดูตัวประกบอย่างอังเคลดิมาเรียด้วยครับ รถแข่งมามีเวลาได้เลือกเลยครับดิมาเรียแล้วถูกบีบให้ต้องยิงด้วยขวาเลยครับรถสายนี่ถ้าช้างนี่อาจจะไม่ทันแล้วครับ โอ้รถยิงได้ดีเหลือเกินครับ หนีมือของโคโยริสเข้าไป อย่างสวยงามครับอาร์เจนตินาแซงฝรั่งเศสได้เป็น2-1จากอังเคลดิมาเรียนาทีที่70แล้วครับ เอาละครับสถานการณ์เปลี่ยนไป เป็นมุมดำของฝั่งอาร์เจนตินาที่ได้เปรียบบ้างแล้วนะครับ เอาขึ้นหลังมาเร่งแล้วตีเสมอได้เร็วนะครับแล้วก็กลับมาแซงฝรั่งเศสได้ แต่ว่าเวลาก็ยังเหลืออยู่ครับต้องดูว่าจะเล่นอย่างไรระบนเราส่งมาไหลมาต่อที่เอ็มบัปเป้ยก เจอสอนอยู่แล้วแล้ว ส่วนของอาร์เจนตินา เปิดมาครับไปกับลีโอเนลเมสซี่ อยู่คนเดียวครับชูเด้ ลีโอเนลเมสซี่มาแล้วจะเปิดโอ้โหเล็งเพื่ออะไรครับไม่ถึงโกเมส พยายามจะดึง ให้ชูเด้นี้ขยับมาแล้วนะครับ ดิมาเรียมาต่อแล้วอาวาเลสสองเมสซี่โอ้โห โอ้ยัง 2-1 อยู่ โอ้เสียดายสุดๆเลยครับเข้าโอกาสที่จะปิดเกมเป็นไปได้สูงมากครับอาร์เจนตินามีเปลี่ยนครับ ส่งตอนนั้นบาเลเดสลงมาแทนเอนโซเฟร์นันเดสนะครับของฝั่งอาร์เจนตินา ลิซันครับยูเลียนอาวาเลสคริสปันยังจะเท้าได้แต่หลอกหนีเมสซี่มาครับคริสปัน ไปเองก่อนครับทิ้งไปข้างหน้าบอลไปไม่ถึงเอ็มบัปเป้ครับอาร์เจนตินาได้ลุยต่อเดอปอ มีช่องมามีช่องมากๆกว่านี้ที่โกเมส เดี๋ยวเข้าขวานอกกับขอโทษยึกยักหยุดครับเรามีช่องมาที่อัลวาเรสให้กับเมสซี่โอ้โห โอ้ผลจะเป็น3-1ครับของฝั่งอาร์เจนตินาครับ โอ้ดูเจ้าตัวครับต้องดีใจสุดๆแล้วก็มานี่ครับ โอ้ดูเมสซี่โอ้โหดูครับ ว่าถ้าเกมวันนั้นเขาทำได้ครับ โอ้โหเชื่อว่าแฟนๆหลายคนที่ตามดูตามเชียร์ลีโอเนลเมสซี่นะครับเป็นแฟนๆฝั่งของอาร์เจนตินาอะไรครับ ถ้วยใบเดียวครับที่เขารอคอยและต้องการมากที่สุดตอนนี้ครับ การพาอาร์เจนตินาคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกนะครับ ดูว่าวันนั้นจะทำได้หรือไม่แต่ว่าตอนนี้อาร์เจนตินานำฝรั่งเศสอยู่ครับ3-1ครับเราก็ดูจากเวลาที่เหลืออยู่ครับโอ้โหฝรั่งเศส เจอกลับมาอย่างไรครับ ตั้ง รับ อยู่ในโซนของเต็งครับยืนตำแหน่งกันหนาแน่นเลยครับฝั่งของอาร์เจนตินา ชัวเมนี่ฝรั่งเศสก็ไม่มีทางเลือกครับต้องจับขึ้นมาเดินเกมใส่ครับเดเบเล่มาทางฝั่งขวาแล้วให้กับกริสมันเปิดมาที่ชิรูสมบัติจังหวะนี้แล้วเคลียร์จากโอ้โหยังไม่เข้าครับโอ้แต่ว่า มีจังหวะฟาวล์เกิดขึ้นก่อนนะครับ มีเปลี่ยนครับส่งลาตาโดมาติเนสครับของฝั่ง อาร์เจนตินามาแทนยูเลียนอัลวาเรสครับนาทีที่ 88 โค้ชเกมนี้ไม่น่าจะนานมากเท่าไหร่ครับว่าเกมแทบจะเดินเร็วแล้วก็ไม่หยุดเลยนะครับ โกเมส ต่อที่เมสซี่ตักข้ามมาให้กับ อัตโนมาร์ติเนสคืนทด2นาทีนะครับให้กับโกเมสซี่มาแล้วตัวไม่มีใครครับเราขอซัดเองนะโอ้โหจะดิติดไซก้อนว่า ติดขาของอูโกโยริสแล้วครับยัง 3-1 อยู่ อาร์เจนติน่าเป็นช่วงเวลาที่พวกเขาจะเร่งเอาประตูเพิ่มแล้วปิดเกมไม่ได้แต่ว่าห่างวันนี้ก็โอกาส สูงมากแล้วนะครับ จะเล่นอย่างไรครับเมสซี่โอ้เปิดโด่งๆมาเราโขกทิ้งออกมาได้ครับประบนเก็บมา2ของลูโกเดปอ แล้วในสตาร์จังหวะนี้แล้วก็ผู้ตัดสินเป่าจบเกมนี้ไปเป็นว่าอาร์เจนติน่าทำได้ครับในฟีฟ่า 23 ครับ โอ้ล้างแค้นกับฝรั่งเศสได้จาก ฝันร้ายเมื่อปี 2018 ครับในรอบ 16 ทีมครับ เกมจะมาแข่งการแข่งขันคู่นี้ปี 2022 ครับรอบชิงอาร์เจนติน่าเอาชนะฝรั่งเศสมาได้ด้วยสกอร์ 3-1 ครับ อย่างไรก็เพื่อนๆแฟนๆทั้งสองทีมก็รับชมกันเพื่อความบันเทิงไปก่อนนะครับแอดมินก็ไม่ทราบว่าวันนั้นผู้เล่นคนใดจะได้ลงสนาม ในเกมการแข่งขันนัดสำคัญแมตช์นี้บ้างนะครับซึ่งแข่งจริงวันนั้นก็เวลา 4 ทุ่มบ้านเราตามเวลาประเทศไทยครับวันอาทิตย์ที่ 18 ธันวาคมนะครับ อย่าลืมไปติดตามรับชมของจริงกันด้วยแมตช์นี้จัดทำขึ้นครับเพื่อให้รับชมกันเพื่อความบันเทิงไปก่อนให้เข้ากับบรรยากาศ ในเกมนัดชิงที่กำลังจะมาถึงแล้วก็นี่ครับเป็นฝั่งของลีโอเนล เมสซี่เลยครับก็ได้ชูถ้วยแล้วครับ ให้กับทีมชาติอาร์เจนตินาครับ เชื่อว่าถ้าเกมวันนั้นเนี่ยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริงครับแฟนๆที่รอชมผลงานเขาคงจะปลื้มเป็นปลื้มปิติไปตามๆกันแหละครับผมหรือว่าเมสซี่จะทำได้หรือไม่หรือจะเป็นฝรั่งเศสที่ ของแชมป์ฟุตบอลโลก 2 สมัยติดต่อกันนะครับต้องไปรอลุ้นกันอีกครั้งนึงครับแมตช์นี้คงต้องขอลาไปก่อนมีความสุขในการรับชมฟุตบอลนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ